ว้า 6 โมงแล้ว 6 โมงแล้ว 6 โมงแล้วเจ้า อันนี้ทุ่งนาบนเขานะเจ้า ทุ่งนาบนเขานะคะ เมื่อกี้ไปลัดเลาะปุ้นมาเนี่ย ลัดเลาะปุ้นมาเนี่ย จะลงบ้านแล้วจ้าเนาะ หมู่บ้านอยู่ลุ่มปุ้นเนี่ย จะลงเขาแล้วจ้า จะลงไปหมู่บ้านแล้วนะคะ กำลงหงายหน่อย ตุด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  กำขึ้นกึ่งตูดขึ้น กำลงต้องแอ่นหลังลง ดูต้นไม้ ต้นไม้มันตกแห้งต๋ายนี่ ฝน แดดมันต้องปุ้นนะ ตะวันตกต้องปุ้นนะ 6 โมงป๋ายแล้วเจ้า 6 โมงป๋ายแล้วเจ้า เข้าบ้านแล้วจ้า เข้าบ้านไปอาบน้ำนอนไปเยียะกิ๋นก่อนนะเจ้า ได้ผักกาดมานี่นี่ เดี๋ยวเอาได้ผักกาดมาจ่อนี่เจ้า ได้ผักกาดมาจ่อกิ๋นกับน้ำพริก